เผยภาพพร้อมสเปค Moto Edge 30 Neo ใช้ชิป Snapdragon 695 ให้จอ pOLED 120Hz กล้องหลัง 64 ล้านพิกเซล พร้อมกันสั่น OIS เตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้ ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลว่าทาง Motorola กำลังจะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากตระกูล Edge Series ที่มีชื่อว่า Moto Edge 30 Neo ล่าสุดก็ได้มีภาพ render พร้อมสเปคของสมาร์ทโฟนรุ่นที่ว่านี้เผยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยทาง Evan Blass แหล่งข่าวที่มีความน่าเชื่อถือได้ร่วมกับ 91 Mobile ได้ปล่อยภาพ render ของ Moto Edge 30 Neo ออกมาครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 สีคือ สีม่วง สีเงิน สีดำ และสีฟ้าน้ำทะเล โดยที่ด้านหลังมีบอดี้ผิวสัมผัสแบบด้าน พร้อมกล้องหลังคู่ โดยกล้องตัวหลักจะมีความละเอียดสูงถึง 64 ล้านพิกเซล รองรับระบบการสั่นแบบ OIS และคาดว่า Moto Edge 30 Neo จะมีหน้าจอแสดงผลแบบ pOLED ขนาด 6.28 นิ้ว ความละเอียดระดับ Full HD+ มีค่า refresh rate ระดับ 110 Hz ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 695 ให้แรมมาที่ 8 GB ส่วนรอมให้มาที่ 256 GB ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,020 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 30 วัตต์อีกด้วยครับ นอกจากนี้ยังคาดว่า Moto Edge 30 Neo จะเปิดตัวภายในสัปดาห์แรกของเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ครับ แต่ข้อมูลที่เผยมานี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ
ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ